หนูสะกิด
สวัสดีค่ะ
พบกับ
ช่องเมมินแฟมิลี่วันนี้นะคะเราก็จะพามากินไส้กรอกอีสานแล้วก็หมูทอดแล้วก็ ปลาส้ม
ผสม
มาค่ะ มาเริ่มกินเลย ไส้กรอกอีสาน อร่อย อร่อยอ่ะแบบไม่เปรี้ยวใช่ไหมคะ
อือหือ
อร่อย
ได้เลย สุดยอด
ข้าวเหนียวจิ้มกับไข่
นี่คือสมัยเด็กๆเลยเนาะไข่มาคลุกกับน้ำปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนไม่ชอบทำให้กิน
น้ำปลาใส่มะนาว ผงชูรสนิดนึงนะคะ
แม่มาเขาเรียกว่าผงนัว
แล้วก็เหนียวจิ้มเนาะอ่ะน้องเมย์ลองกินให้ท่านผู้ชมดูลองจิ้มไง
ขอกินหน่อยขอกินหน่อยมะ
น่าอร่อย
อืม
ย้อนวัยนะคะนึกถึงตอนเป็นเด็กเลย
มันไง
อร่อยไหมคะ
เออค่ะ
หมูด้วย
อ่ะกินหมูให้ท่านผู้ชมดู
อืม
คำใหญ่
เมื่อก่อนเรากินบ่อยมากเลยนะทุกคน
ๆเข้าปากเลย หมูนุ่มไหมคะ
หนุ่ม แต่
นะคะน้องไม่มีกินแล้ว
ไส้กรอกอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
ปลาอะไรนะคะปลาส้ม
ไส้กรอกหมูล้วนนะคะ อันนี้ปลาส้มดูปลาส้ม
มีหม่ำด้วยนะ หม่ำหมู อืมมา อร่อย
ตาน้องไม่มิ้นหน่อยสิเดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องไม่มิ้นขอเอาก่อนกางกอกก่อนนะ
<laughs> เอาก้างเหรอ
อือหือ อืม
อืม ไส้กรอกอีสานอร่อย มา ไส้กรอกอีสานค่ะ ผัดจิ้มไข่ มา อืม อืม อร่อย ข้าวเหนียว แล้วก็แตง
น้ำแน่ ลองเส้นเบิร์กเด้อ
<laughs> จิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม อืม อร่อย คุณแม่ไปกาฬสินธุ์มาคุณแม่ก็เลยซื้อมาฝาก แล้วก็ผ่านโคราชพอดีมีผัดหมี่โคราชด้วยนะ อืมค่ะ จิ้มจิ้ม
คุณแม่ไปโคราชมา
คุณแม่ผ่านคนละ เอาไส้กรอกอีสาน
คุณแม่ไปโคราชมาไปจ่ายอะไรนะ
เอ้ยยังไม่พูด
ไม่ได้ไปทำอะไร คุณแม่แค่ไปทำ
ใช่ นี่แม่ไปทำธุระ
แม่คุณแม่ไปทำธุระมันคือธุระอะไรก็ไม่รู้อะ
ไส้กรอกหมูล้วนนะคะ
นี่เดี๋ยวเบรกให้ดู
เอามาบีบไปทำซุป เนียนเนียนเนียน
อยากจะบอกคนทำว่าอร่อยมาก
จริง
อยากจะบอกคนทำว่าทำไส้กรอกอันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเอามาหมักถ้าเกิดเอามาหลายวันมัน2-3 วันมันก็จะเปรี้ยวใช่ไหมคะทำไม อะไรไส้กรอกอีสาน มา ดูไส้ข้างในอ่ะ เนี่ย
ให้ดูกันไปเลยเนาะหมูล้วนหรือเปล่า นี่
มา
หมูล้วนนะคะ
ไม่เลิกของน้ำไม่หน่อยสิ
อ่ะ ไหนของดูไมมิ้นค่ะ
โอ้โห
ร้อย
น่ากินมาก
โอ้โหหมูเต็มเลยค่ะ
ปลาส้มก็เป็นปลาส้มนี่ของแซ่บ อันนี้คุณแม่ชอบทำกิน อร่อย หมูหมูหมู
คุณแม่คะ
อะไรลูก
ถ้าวันหลังอะแม่ไปคนถ้าแม่ไปที่นู่นอีกอะ แม่ซื้อปลาส้มมาฝากด้วยนะ
น้ำผมนะ โอเค
มา ปลาส้มไม่อะไร อืม
โอ้โห คุณแม่ไปที่นู่นแต่ว่าเราไม่ได้ไป
ข้าวก็จะสอบแล้ว
อือฮึ
อืม
เราก็เลยได้อยู่กับคุณพ่อสองคน
ใช่ สามอยู่
สามคน อร่อย
มา จิ้มจิ้มแล้วก็
ขอบ้อนข้าวเหนียวอีกหนึ่งห่อ
เหมือนกันเลย แล้วก็แอบชิม
อุ๊ย
เป็นไงคะ
ขมมาก
ฮะ แซ่บใช่ไหมแซ่บอร่อยเนาะ
อืม
ไส้กรอก
อันนี้ของโปรดเลย
อ่ะ
ทุกคน
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะลาไปกัน
มะม่วงครับ ขอบคุณก่อน มา
แม่ขอกินคำหนึ่งมา ขอหนูก่อนมารอหนูก่อน วันนี้นะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อก่อน
วันนี้ขอกินน้ำก่อนนะ
มาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
วันนี้นะคะ
เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มามา